ขอน้อมรำลึก เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบเรียนพี่น้อง ผู้รัก ลุงนวมทอง ผู้รัก ประชาธิปไตย และผู้ที่เกลียดชัง รัฐประหาร ที่เคารพรักทุกท่าน ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับ การที่เรามา รำลึก ลุงนวมทองเนี่ย แก่นข้อหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า เรา จะบอกกับลุงนวมทอง ไม่ว่าท่านจะสถิตอยู่ที่ไหนก็ตามว่า เราจะแบกรับภารกิจ ของลุงนวมทองไปจนกว่าจะสำเร็จใช่ไหมครับ ภารกิจที่สำคัญที่สุดของท่านอยู่ตรงนี้ครับ ชาติหน้าเกิดมา คงไม่พบเจอการปฏิวัติอีกถูกต้องไหมครับ ท่านอาจจะเขียนหนังสือยาวหลายแผ่นหลายหน้าเนี่ย ผมไปนั่งอ่านซ้ำหลายครั้งนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยแก่นอยู่ที่คำนี้ครับ ชาติหน้าเกิดมาคงไม่เจอการปฏิวัติอีก ดังนั้นพวกเราจะต้องแบกรับภารกิจในการที่จะหยุดการรัฐประหารในประเทศไทยให้ได้ถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ คราวนี้ผมอยากจะร่วมคิดกับพี่น้องนะครับว่า เราจะหยุดยังไง เริ่มจากความเป็นจริงในปัจจุบันก็คือว่าขณะนี้เนี่ย ผมอยากใช้ภาษาไพเราะนะฮะผมไม่อยากจะใช้ภาษาหยาบคาย ก็คือมรดกบาป ของคณะคสช.ยังคงดำรงอยู่ใช่ไหม ที่จริงผมอยากจะใช้ภาษาชาวบ้านขออนุญาตนะครับถ้าหากว่าหยาบคายขอประทานอภัยด้วยว่าปีศาจร้ายของคสช.ยังสิงสถิตอยู่ในสังคมไทยใช่หรือเปล่า มันอยู่ในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงออกชัดๆนะผมไม่อยากจะใช้เวลามากเพราะว่ามีท่านผู้ปราศัยอีกหลายคนที่สำคัญนี่จะมาปราศัยกับเรา แสดงชัดมากเลยก็คือว่าการเลือกตั้งปีหกหก ประชาชนเนี่ยนะฮะ ยี่สิบห้าล้านหกแสนกว่าคน จากสามสิบห้าล้านคน มาเลือกฟากประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นแสดงว่าประชาชนประชาธิปไตย ของประเทศไทยต้องการให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่า ฝั่งประชาธิปไตยไม่สามารถมาจัดตั้งรัฐบาลและบริหารประเทศได้เกิดจากอะไรครับ เกิดจากอะไรครับ เรื่องนี้ต้องไม่ลืมนะฮะ ถ้าท่านลืมเนี่ย ผมว่าน่าเป็นห่วง เพราะมันจะทำให้แก่นการต่อสู้ของพวกเราหายไปเลย ต้องไม่ลืมข้อนี้ฮะ ที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเรามีสวลากตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนของพวกคสช.ใช่หรือเปล่า มันก็เลยเกิดรัฐบาลข้ามขั้วตระบัดสัตว์ใช่ไหม ประเทศไทยก็เลยอยู่ในภาวะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในวันนี้ จะเรียกว่าถอยหลังก็ได้ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะ พอเรื่องที่หนึ่งผ่านพ้นไปเนี่ย แทนที่มันจะดีขึ้นเนี่ยกลับแย่กว่าเก่าอีก ทำไมอะหมอ หมอมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เพราะมันเกิด เลือกตั้งสวตามสายวิชาชีพ แล้วก็ปรากฏว่าพวกอนุรักษ์นิยมสามารถใช้ความสามารถของพวกเขาเลือกสวที่เรียกว่าสายสีน้ำเงินขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ย อำนาจจริงๆเนี่ยมันอยู่ในมือของสวสายสีน้ำเงินครับ สวสายสีน้ำเงินมีอำนาจในการที่จะ กลั่นกรองสนับสนุนเลือกตั้งองค์กรอิสระได้ทั้งหมด และองค์กรอิสระทั้งหมดนี่แหละพี่น้องที่เคารพในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่ามีอำนาจมากยิ่งกว่าสสที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศอีกเลยใช่ไหม และอย่างนี้มาเป็นประชาธิปไตยยังไงอ่ะ ไอ้สวเนี่ย ซึ่งมันไปวางแผนแยบยลมากเนี่ย จนสามารถเลือกตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มใหญ่เสร็จแล้วมา ยึดอำนาจ นะครับในการที่จะกลั่นกรอง คัดกรองคัดสรร องค์กรอิสระซึ่งมีอำนาจมากกว่าสสที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนพี่น้องครับมันจะยาวมากแต่ผมจะพูดสรุปให้สั้น ผมเพียงแต่ยกตัวอย่างชัดๆสองเรื่องนี้เองนะ ว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญมรดกบาปของคสช.เป็นรัฐธรรมนูญที่ ยืดอำนาจของคณะรัฐประหารให้ปรากฏอยู่ในปัจจุบันอย่างที่ผมใช้ภาษาชาวบ้านว่าเป็นรัฐธรรมนูญปีศาจร้ายของคณะรัฐประหารใช่ไหมครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้อง เปลี่ยนแปลงครับผมไม่อยากจะใช้คำว่ายกเลิกเดี๋ยวเขาจะยัดข้อหาให้ผมอีก เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญปีหกสิบให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนอ้าวเกิดเรื่องอีกเกิดเรื่องอีก ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะปีหกสี่ เขาเคยวางหลักไว้ว่า อำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญก็คือประชาชน แต่ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญในปีปัจจุบันท่านเขียนใหม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปขัดแย้งกับที่ท่านวางไว้ในปีหกสี่หรือเปล่า ท่านเขียนบอกว่ารัฐสภาไม่สามารถเลือกสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง นี่เป็นประเด็นใหญ่ผมไม่อภิปรายนะเดี๋ยวเสียเวลาเยอะ นะเอาเป็นว่าในขณะนี้เนี่ยนะฮะ ในขณะนี้เนี่ย เราอยู่ในระบบรัฐสภาเพราะเราต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมาย แต่โชคดีเหลือเกิน ว่าเรายังมีพรรคการเมืองที่รักประชาธิปไตย ที่พยายามหาหนทาง ให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้ว่าไม่ได้มีการเลือกโดยตรงจากประชาชนแต่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับประชาชน เพราะฉะนั้นก็มีการเสนอขึ้นมา ขณะนี้ พระราชบัญญัติว่าด้วยการยกแก้ไขหรือยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมาถึงวาระสองแล้วครับ ก็ภาวนาว่าให้ผ่านไปตลอดนะฮะจนไปสู่การเลือกตั้งได้ ผมตัดสั้นเลยเพราะฉะนั้น การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย เราต้องตั้งใจในการเลือกตั้งพรรคการเมืองที่มุ่งมั่นในการสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยให้ได้ใช่ไหมพี่น้อง ส่วนจะชื่ออะไรพี่น้องไปตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยนะฮะไม่เพียงแต่ประเทศไทยแต่ทั้งโลกเลยนะฮะ ถูกต้มตุ๋นกลืนกิน โดยสแกมเมอร์ แล้วก็คอลเซ็นเตอร์ นะและตรงนี้มันก็ปรากฏอยู่ในเมืองไทยนะไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่เกี่ยวข้อง ประเทศไทยก็โดนด้วยเพราะว่าทุน ทุนสีเทาทุนเงินสีเทามันคลืบคลานเข้ามาในเมืองไทยแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมฝากอีกเรื่องนึงนะครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถจัดการ กับทุนเงินสีเทาที่มันกำลัง คืบคลานเข้ามากลืนกินสังคมไทยได้เนี่ย โอกาสที่เราจะสร้าง สังคมประชาธิปไตยที่แท้จริงให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนี่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าที่มันกำลังจะมาถึงในเดือนไม่ทราบเดือนไหนอ่ะ อาจจะเป็นมีนาเมษาพฤษภาเดี๋ยวคุณช่อกับคุณเจี๊ยบจะมาพูดละมั้งจะได้รู้ว่าจะเลือกเรื่องไหนนะการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในครั้งต่อไปเนี่ยในครั้งถัดไปใกล้ๆเนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ย ผมขอกราบเรียนพี่น้องประกอบการพิจารณาสองประการเท่านั้นเองครับ ประการที่หนึ่ง เราต้องเลือกพรรคการเมืองที่มีความแน่วแน่ในการที่จะ ยกร่างรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยให้ปรากฏขึ้นเป็นจริงในสังคมไทยให้ได้นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองเราต้องเลือกตั้งพรรคการเมืองที่จริงใจในการขุดลากถอนโคน ทุนเงินสีเทาให้พ้นไปจากประเทศไทยให้ได้เพราะขณะนี้เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆว่าทุนเงินสีเทาเนี่ย มันมากลืนกิน นะครับ คืบคลานเข้ามากลืนกินอำนาจทางการเมืองในประเทศไทยดังนั้นผมฝากสองประเด็นนี้ไว้กับพี่น้องนะครับเพื่อที่เป็นการยืนยันว่าพวกเราทุกคน แบกรับภารกิจและสืบทอดอุดมการณ์ของลุงนวมทองที่เขียนชัดไว้ว่าชาติหน้าเกิดมาคงไม่เจอการปฏิวัติอีกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ